Last day in Holland นะคะ ถ้าจะไม่พูดถึงเมืองเมืองนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าการที่ Kruwi มาเที่ยวที่ประเทศ netherlands เนี่ย ก็มาพำนักอยู่ที่เมืองฮอลแลนด์นะคะ ก็ขอพูดถึงหน่อยการที่มายืนโบกไม้โบกมือมาเดินสวยๆอยู่ที่เมืองนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเมืองของเจ้าบ้านนะคะที่มาเที่ยวนะคะ Kruwi มาอยู่ที่นี่ประมาณร่วมๆ1เดือนนะคะ ถือว่าเดินเที่ยวชมในหลายๆจุดที่สำคัญนะคะ แล้วเป็นเมืองที่สวยงามนะคะ สงบเงียบเรียบร้อยน่าอยู่นะคะ ขอเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วละกันนะคะ ว่าเมืองฮอลแลนด์เนี่ยเป็นเมืองทางตะวันตกของประเทศ netherlands ในจังหวัดนอร์ทฮอลแลนด์นะคะ ตั้งอยู่บนอ่าวเอเซลเมห่างจากนครอัมสเตอร์ดัมเมืองหลวงของประเทศ netherlands นะคะ ขึ้นไปทางเหนือประมาณ 35 กิโลเมตร การเดินทางค่อนข้างสะดวกนะคะ ก็ที่เป็นที่ทราบกันนะคะ ว่าในส่วนของประเทศ netherlands เนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ทุกๆอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะคะ คุณภาพชีวิตของผู้คนก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปไกลนะคะ แล้วในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ในระบบขนส่งต่างๆเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะดี ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีนะคะ ที่ได้ไปเห็นบ้านเมืองเขานะคะ การใช้ชีวิตของผู้คนในบ้านเมืองเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสงบเงียบเรียบร้อยนะคะ การใช้เวลาว่างในช่วงของกิจกรรมยามว่างก็เป็นประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่าเดินสวนสาธารณะอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นความประทับใจนะคะ คุณภาพชีวิตค่อนข้างจะแตกต่างจากบ้านเรานะคะ อย่างน้อยเนี่ยนะคะ ก็ฝากเป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ชมคลิปนะคะ ในส่วนต่างๆที่ Kruwi นำเสนอเนี่ย ก็ถือว่าเป็นมุมมองของตัวเองที่ได้ไปนะคะ อย่างน้อยนะคะ ได้ไปพบไปเห็นก็เล่าสู่กันฟังนะคะ และแน่นอนนะคะ เมืองฮอลแลนด์เนี่ยจะมองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพความประทับใจนะคะ ปีนี้นะคะ ได้ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ปีหน้าก็น่าจะได้พบกันใหม่นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายที่ได้เดินเที่ยวในเมืองฮอลแลนด์นะคะ เพื่อที่ซื้อของฝากแล้วก็เล่าสู่กันฟังในเรื่องของเมืองฮอลแลนด์